วีรพัฒน์พันธะนะครับวันนี้ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศนะครับหรือที่เราเรียกกันในชื่อเล่นนะครับว่ากฎหมายไม่ตีเด็กนะครับก็วันนี้นะครับผมมาพร้อมกับท่านคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับก่อนอื่นนะฮะผม อาจจะขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นข้อมูลนะครับจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่มีข้อมูลการสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีในประเทศไทยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยองค์กร องค์การยูนิเซฟประเทศไทยร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าเด็กอายุ หนึ่งถึงสิบสี่ ปีมากกว่าครึ่งหนึ่งที่ร้อยละ ห้าสิบสามจุดแปด หรือคิดเป็นเด็กจำนวน ห้าล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบห้า คนในประเทศไทยได้รับการอบรมโดยวิธีการรุนแรง โดยมีเด็กจำนวน สามล้านเก้าแสนสองพันเก้าร้อยสามสิบ คนหรือร้อยละ สามสิบแปดจุดหก ได้รับการอบรมโดยการลงโทษทางร่างกายอย่างใดอย่างหนึ่งขณะที่เด็กจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง คนหรือร้อยละหนึ่งได้รับการลงโทษทางร่างกายอย่างรุนแรงในช่วงหนึ่งเดือนที่มีการเก็บข้อมูล นอกจากนี้แม่และผู้ดูแลเกือบสองในห้าเชื่อว่าการลงโทษทางร่างกายเด็กเป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็ข้อมูลการกระทำความรุนแรงต่อเด็กสตรีและความรุนแรงในครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบ้านพักเด็กและครอบครัว เจ็ดสิบเจ็ด แห่งกรมกิจการเด็กและเยาวชนพบสถิติความรุนแรงในครอบครัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า รายโดยเฉลี่ยคิดเป็น ห้าร้อยหกสิบสาม รายต่อปีหรือ หนึ่งถึงสอง รายต่อวันสาเหตุประเภทความรุนแรงสามอันดับแรกคือ หนึ่ง ถูกทำร้ายร่างกาย หกร้อยหกสิบสี่ รายคิดเป็นร้อยละ หกสิบสาม สอง ข่มขืนกระทำชำเรา สองร้อยห้าสิบเจ็ด รายคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า และ สาม ละเลยทอดทิ้ง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม รายคิดเป็นร้อยละ สิบสอง โดยพบว่าผู้ถูกกระทำความรุนแรงส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีซึ่งผู้กระทำความรุนแรงต่อเด็กร้อยละ สิบสาม ร้อยละ สามสิบสาม เป็นบิดาหรือมารดาเด็กนอกจากนั้นยังพบข้อมูลว่าบิดาหรือมารดาเลี้ยงกระทำต่อบุตรเลี้ยงร้อยละ สิบเอ็ด ซึ่งก็เป็นที่มานะครับว่าทำไมเราถึงจะต้องมีการ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศเสร็จสิ้นและจัดทำรายงานเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว โดยคณะกรรมาธิการได้พิจารณาแก้ไขมาตรา หนึ่งห้าหกเจ็ด วงเล็บสอง ซึ่งเป็นมาตราเดิมที่กำหนดให้ผู้ใช้อำนาจปกครองมีสิทธิทำโทษบุตรตามสมควรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอนโดยมีเหตุผลสำคัญในการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราดังกล่าวพร้อมกันนี้คณะกรรมาธิการได้พิจารณาเห็นถึงความจำเป็นที่ควรจะต้องสื่อสารสร้างความเข้าใจต่อสังคมและผู้ที่เกี่ยวข้องทางการเลี้ยงดูเชิงบวกอันจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเด็กซึ่งคณะกรรมาธิการมีข้อมูลโดยสรุปดังนี้
สวัสดีครับผมก็ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ ก็มามาพูดแทนท่านวัชรินทร์ สัตยวิจิตรกุลซึ่งท่านติดธุระนะครับมาไม่ได้ แต่ก็ตามประเด็นที่คุณวัชรินทร์ ได้ฝากมาพูดก็คือต้องอธิบายความเป็นมาของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรานี้ของไทยจริงๆมันมีความเป็นมาเป็นร้อยปีนะครับก็คือเราไม่ได้ร่างขึ้นเอง แต่เราไปดูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของประเทศอื่นนะครับ แล้วก็ประเทศอื่นที่ไปรับเอาประมวลแพ่งพาณิชย์มาก็คือประเทศญี่ปุ่น ก็มาร่างเป็นประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์แล้วก็เอาประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ของญี่ปุ่นเนี่ย เอามาเป็นต้นแบบในการพัฒนาให้เข้ากับ สถานการณ์ของประเทศไทยหรือ ประเพณีวัฒนธรรมของประเทศไทยทีนี้มันก็มีประเด็นอยู่ประเด็นนึงก็คือหนึ่งห้า หกเจ็ดเนี่ยนะครับ อนุสองนี่จริงแล้วมันเป็นสิทธิ์ของผู้ปกครอง ซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้ปกครองในเรื่องการอุปการะและเลี้ยงดูเด็กไม่ใช่เป็นสิทธิ์ผู้ปกครองที่จะทำอะไรก็ได้นะครับ แต่นี้ในกฎหมายต่างประเทศเนี่ยก็จะใช้คำว่า discipline นะครับนั่นหมายถึงว่า มีการพัฒนาพฤตินิสัยของเด็กนะครับผู้ปกครองมีสิทธิ์ที่จะ พัฒนาพฤตินิสัยอะไรต่างๆของเด็กแต่ว่าเวลาพอมาแปลเป็นภาษาไทย ไม่ทราบว่าเป็นเพราะว่าไม่มีศัพท์บัญญัติขึ้นมาในเรื่องนี้หรือยังไงก็เลยใช้คำว่า ทำโทษนะครับตามสมควรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอน ทั้งที่จริงคำว่าทำโทษเนี่ยในภาษาอังกฤษซึ่งเรียกก็ punishment ซึ่งมันไม่มีในประมวลกฎหมายแพ่งนะครับ ทีนี้ผมก็เลยอยากจะชี้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย การแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เราไม่ได้แก้เพื่อจะห้ามไม่ให้ผู้ปกครองเฆี่ยนตีลงโทษเฆี่ยนตีเด็ก เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีกฎหมายห้ามอยู่แล้วนะครับถึงสามฉบับชัดเจนฉบับที่หนึ่ง ก็คือประมวลกฎหมายอาญาตั้งแต่ มาตรา เก้าร้อย สามร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ กับ สามร้อยเก้าสิบห้า สามร้อยเก้าสิบเจ็ดอะไรเงี้ยนะครับมันก็ห้ามทำร้าย ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะ มีอาการบาดเจ็บอันตรายอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็คือสามเก้าหนึ่งก็ห้าม อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีพระบัญญัติคุ้มครองเด็กก็ห้ามไม่ให้กระทำการุณกรรมสาม มาตรายี่สิบเอ็ด นั่นเป็นคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวมาตราสี่ก็ห้ามอีก เพราะนั้นจริงแล้วเราแก้ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์อันนี้ไม่ได้แก้เพราะว่า ต้องการจะห้าม ผู้ปกครองแต่ว่ามันมีประเด็นคือ มีคนไปตีความครับว่าการทำโทษเด็กตามบททวนที่ว่ากล่าวสั่งสอนเนี่ย มันหมายถึงว่าสามารถลงโทษที่ไหนก็ได้ซึ่งจริงแล้วมันไม่สามารถตีความอย่างนั้นได้เพราะว่า มีบทบัญญัติกฎหมายห้ามอย่างชัดเจนครับ